สวัสดีครับ มาชมครับ มาชมอีกต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมูซังคิงนะครับ เป็นการปลูกคู่กับต้นทุเรียนบ้านนะครับ แล้วก็เป็นการปลูกทุเรียนบ้านไว้ก่อนนะครับต้นนี้ พอเราปลูกได้ระยะหนึ่งนะครับ เราก็เอาต้นทุเรียนมูซังคิงมาทาบนะครับ นี่นะครับ โดยการปลูกต้นทุเรียนพื้นเมืองไว้ก่อนนะครับต้นนี้ ชึบ เอ้ย ดึงไม่ขึ้น ชึบ เอา ดึงไม่ขึ้น ดึงขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือมูซังคิงนะครับ ที่เรานำมาทาบนะครับ โน้มมาทาบกับต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ท่านดูครับ ทาบเสร็จแล้วต้นนี้สวยนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้เขานิยมแบบนี้นะครับ คือนิยมปลูกทุเรียนพื้นเมืองไว้ก่อนนะครับ ถ้าท่านชอบสองรากก็ปลูกแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชอบหลายรากก็ปลูกไปสองสามรากก็แล้วแต่นะครับ นี่ ต้นยอดจะโตดีครับ นำมาฝากสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไม่ผิดหวังครับ หลายรากก็ช่วยกันหาอาหารได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ